หวัดดีพี่เพื่อนพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับ VOG สุดเกม SpeedDriftersVOGsu นะฮะวันนี้เราจะมาลงแรงนะ ตอนนี้ผมอยู่แรง Gold แล้วนะครับเรียกว่าจะมาทำการลงแรงนะครับ เนื่องจากว่า เราจะไม่ลดแรงละไปอยู่แรงบลอบละเนื่องจากว่าคือผมลดไม่ได้ครับ1วันอย่างน้อยต้องเล่นสักประมาณ20ตา 20 ตาไม่เข้าเส้นชัยต้องแพ้เราถึงจะลดแรงได้1ตา1แต้มนะสำหรับคนที่เคยขึ้นในของ rank Legend หรือว่า Supreme มาแล้ว เนื่องจากว่าลด rank ไปบรอมนี่ยากสุดๆก็ลดมาถึง rank Gold พอแล้วนะ ต่อจากนี้เราจะขึ้นไป rank Supreme นะครับหรือคือ Legend ต่อจากนี้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลง rank นะครับ ก็ไปในของ โซโล่ไม่ใช่โซโล่ทีม racing แล้วกันอาจจะลองต่อนะครับ จะต่อสักประมาณตามจำนวนสนามว่าจะต่อประมาณกี่วิกี่วิเนาะ ก็จะลองต่อดูนะครับ โดยการไม่ใส่สายเลี้ยงด้วย สำหรับสายฟรีนะครับ สายฟรีที่เรียกว่าพี่ครับพี่ครับ ผมไม่มีตามเติมอ่ะผมเล่นไม่เก่งไม่โหดเลยรถผมไม่แรงเลยนี่ มีรถฟรีอยู่มีรถฟรีอยู่นะครับ นี่รถฟรีตามนี้เลยนะครับ นี่ครับรถฟรีนะครับนี่ อันนี้เขามีกำหนดให้เราเล่นนะครับ สามารถเล่นได้สำหรับสายฟรีที่ ไม่มีตังเติมนะครับ หรือก็คือไม่เติมไม่อยากเติมก็อันนี้เลยครับ มีรถฟรีให้เล่นแรงไม่แรงเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะว่ารถมันแรงไหมก็ลงแรงเลยนะครับ สนามก็จะเป็นสนามน็อกไซนะเนาะฮะ โอ้สนามนี้ ผมต่อให้เลย30 วินะฮะต่อให้เลยนะ30 วิ เห็นไหมอันนี้ครับ สำหรับใครที่เรียกว่าไม่มีรถเติมนะฮะก็คือไม่มีรถแรงๆนี่ใส่ฟรีครับเล่นรถคันนี้เลยนะดูดิเขาเอารถคันนี้มาเล่นเนื่องจากว่าตัวเกมเขามีรถฟรีให้เราเล่นด้วยจำนวนวันเขาก็จะมีกำหนดว่าเล่นได้กี่วันกี่วันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทั้งหมดแล้วก็สามารถดูว่าคันไหนยังไม่หมดก็เล่นได้นะครับ แต่ลองดูนะครับว่าตัวรถนี้เขาอัพมาหรือยังเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับว่าแรงไหมนะครับใส่รถที่เขาเอามาให้เราเล่นนี้ตกลงเขาอัพมาหรือยังนะจะลองเล่นให้ดู เท่าที่ผมคิดดูแล้วนะครับ น่าจะยังไม่ได้อัพหรือเปล่า ถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมาต่อให้เขา30 ปีครับ เล่นเป็นทีมเนี่ยผมว่า น่าจะเละ รถนี้เขาอัพมาแล้วนะ วิ่งได้ประมาณ300เลยนะครับโอเค สรุปครับว่ารถที่เขาให้เล่นนี้เขาอัพมาแล้ว เราไม่จำเป็นต้องอัพนะครับเขาอัพมาให้เรา เป็นที่เรียบร้อยหรือก็คือตัวเกมเขาอัพมาให้เราแล้วเราแค่ มาเล่นนะครับ โอเคตามไปตามไป โอ้เลี้ยงบนไม่ติด โอ้ใส่เลี้ยงเหรอ โอ้เขาก็โหดเหมือนกันนะ ไม่นิ่งเลยตาแรกของวันเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว โอ้แรงโกนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยสงสัยไม่ใช่เอาเรื่องครับ เรียกว่า ถ้าใครอยู่แรงนี้ก็ถือว่าขึ้นแรงได้สบายมากเนื่องจากว่า ผมพลาดเยอะเกิน <laughs> โอ้ ผมว่าผมก็ ไล่ตามมาติดๆแล้วนะ ได้ที่สองได้ที่สอง <laughs> เฮ้ย มัน <laughs> ไม่ได้ต่อแบบนี้มานานแล้วนะ เจ๋งอ่ะ สนามนี้ต่อให้30วิรู้สึกว่าถ้าเมื่อกี้ผมไม่พลาดเยอะเกินไปมันน่าจะได้ที่หนึ่งนะ พลาดเยอะเกินไปแหละเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ตาหน้าเดี๋ยวเอาใหม่ตาหน้า มาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มีคนโทรมาครับเอาใหม่ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยเลย อ่ะเล่นต่อครับแรงต่อนะ อุ๊ย เจอสนามแล้ว มีให้เราเลือกด้วยเหรอไม่ใช่ดีสุ่มด้วยเหรอว่าจะได้สนามไหนอ่ะ หรือว่าจะมีแรงโนวามาโอ้ยไม่ใช่ไดมอนด์มาหรือเปล่า มาน้อยมาน้อยครับซึ่งผมเปิดให้ทุกคนดูละอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นรถฟรีนะรถฟรีที่เขาให้เล่นมาจะต่อให้20วิลองดูว่าผมจะ เรียกว่าผมจะนิ่งพอตัวหรือเปล่าหรือว่าจะสู้เขาได้ไหมเดี๋ยวเรามาเจอกัน สวยนะครับรถฟรีนะเนี่ย20วิอ่ะ ผมว่า20วินี่ผมว่าผมแซงได้นะ <laughs> มั่นใจขนาดนั้นนะครับเชื่อเปล่าไม่เชื่อลองดู20โอเค20แล้ว โอ้โหเขาไปได้ไม่ไกลเลย ECU เข้าไป CWW ไป ตาที่2แล้วนะ นี่ไล่ตามมาแล้ว Heavy Brake Heavy Brake โอ้ย ที่หนึ่งโหดนะ ที่หนึ่งกับที่สองโหดนะ นี่โอ้โหที่หนึ่งกับที่สองเอาเรื่องนะครับแต่ไม่เป็นไร ได้แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ นี่เอาไงเอาไง เสลียงไม่สายนะเนี่ยรถฟรีครับรถฟรีแรงนะต่อให้20วิเลยนะฮะโอ้โห ถือว่าแรงโกนี้ก็โหดเอาเรื่องนะที่ผมเล่นนะครับ แต่ต้องลองดูว่าสนามอื่นว่าเขาเล่นได้ดีหรือเปล่านะ คนเมื่อกี้เขาไม่ใช่อยู่ rank Gold ครับคนเมื่อกี้เขาอยู่ rank Platinum นี่ไง rank Platinum เดี๋ยวลงอีกลงอีกลงอีกโอ้โห มาในของสนามลอสแอนเจลิสเลยนะปีดด้วย เอาละไป ลืมไปสนามนี้ต่อสักประมาณกี่วิดี ต่อให้15วิสนามนี้20เลย20วิเลย20วิเลย ก็คิดดูแล้วสนามนี้น่าจะยากกว่าสนามเมื่อกี้นะ20วิเลย8 17 19 20ผมก็ไม่ได้โหดนะ อันนี้แค่อยากมาลองว่าในของ แรงโก ว่าจะเจอคนโหดในระดับไหนบ้างอะเนาะ ก็ให้ทุกคนดูแล้วรู้เอาไว้นะครับว่า เก่งประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่จริงๆทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะ แซงได้สบายครับรอบนี้ คือสนามนี้มันยาก สำหรับคนที่อยู่แรงโกครับ เขายังไม่ค่อยชิมกับสนามนี้นะ แล้วก็ไลวิ่งเขายังไม่คมเท่าไหร่ โอ้ย ผมนี่แหละไม่คม
อะไรครับเนี่ย
คมจับคงชี้คมหน่อย สบายครับ ชิวๆได้นะ กินไข่ต้มได้ รอเลยหน้าเส้นชัย เผลอๆข้าจะโดนโดมิเนเตอร์อีกนะฮะ <laughs> ผมว่าผมน่าจะต่อสักประมาณ30วินะ โอ้โห ไม่เป็นไร เรื่องโพสไม่ติด เห็นไหมรถฟรีแรงนะครับ รถอันนี้รถที่เขาให้เราเล่นนะเนี่ย ไม่ใช่รถของผมนะ ผมไม่ได้เติมเอาคันนี้คือรถฟรีรถฟรี สบายครับ ต้องขออภัย น้องๆแล้วก็พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่ผม มาลงแรงนะครับ โอเคเนาะชนะขาด168 ลองเปลี่ยนรถทดลองดูนะฮะว่าจะได้ไหม ฟิโน่ ไม่ได้หรอ เดี๋ยวลองออกเข้าใหม่ อ๋อ โอเคสำหรับใครนะครับที่เปลี่ยนรถไม่ได้ ให้เรากดไปที่รถนะครับ พอเรากดไปที่รถแล้วใช่ไหมฮะผมจะกดคันนี้กดไปรถมันไม่เปลี่ยนเนาะให้เราออกนะครับ แล้วก็ เข้าใหม่ นี่รถมันเปลี่ยนไว้ให้แล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนเนาะสำหรับใครที่เปลี่ยนรถไม่ได้ก็ทำตามนี้นะครับ เนื่องจากว่าในเกมนี้บั๊กก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันในสนาม เรียบร้อย มาในสนามเชดออสไทม์ บอกแล้วว่าสายฟรีเอารถฟรีนี้มาเล่นแหละครับ ไม่จำเป็นต้องเติมหรอกฮะ เอาลืมไปลืมต่อขอโทษ <laughs> เอาต่อก่อนเอาสนามนี้เอาเป็นว่าซะ15พอนะครับ15วิพอ เนื่องจากว่าสนามที่มันสั้นมาก โอ้ย เกิน มันสั้นมากนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นจริงๆได้ ลงเวลาประมาณ1 นาที 10 กว่าวิได้เลยนะเนี่ย โอ้เร็วได้ดีนะครับ ใส่ฟรีอ่ะ ที่เขาบอกว่าพี่ๆครับโอ้โห ถ้าสายฟรีก็คงอยู่ไม่รอดสิเกมนี้ อยู่รอบเขามีรถฟรีให้เราเล่นอยู่ แต่รถฟรีนี้รู้สึกว่ามัน จะไม่ได้อัพรถมาหรือเปล่า ตามมาแล้วตามมาแล้ว โอ้ยรถไหล ว้าว ก็ว่าอยู่นะ ผมว่ารถฟรีที่เขาให้เราเล่นเนี่ย เขาคงไม่ได้อัพมาแน่เลย <laughs> ทำไมผมดิสเก็บในโตยากจัง นั่นแหละ เขาทันไหมอ่ะ น่าจะต่อเวลานานเกินไปหรือเปล่าสนามนี้ เพราะว่าสนามนี้มัน โอ้ยังได้ที่3อยู่ <laughs> แซงหน้าเส้นชัยหลังเส้นชัยครับอย่างได้อยู่ คือสนามนี้มันลงแค่1นาที 15 16 แค่นี้อ่ะมันก็ลงแล้วนะครับ ก็เข้าเส้นชัยแล้วเนาะก็ถือว่าไอผมต่อให้ประมาณ16วินี่ถือว่านานนะครับ นานนะ แล้วก็แรงโกนี่ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องครับ โอเค ขึ้นมาแล้ว เป็นไงล่ะครับวันนี้ผมลงในของแรงโกมาให้ทุกคนดูก็รอประมาณนี้นะฮะ ก็ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ลงแรงไม่ลดแรงแล้วแหละนะ ผมจะขึ้นแรงแล้วจะไต่แรงสำหรับใครนะครับที่อยากมาไต่แรงด้วยกันอยู่แรงโกนะครับแพทินัน ไดมอนด์นะ ถ้าอยากไต่แรงก็โอเค เดี๋ยวมาไต่ด้วยกันใน stream ได้เลยนะครับ ในเพจนะครับ โอเคเนาะวันนี้มาเพียงแค่นี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับคนละไลค์แล้วก็คนละแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้รอชมหรือติดตามผลงานต่อๆไปเนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ